BBN News บีทีเอส กรุ๊ป ติดอันดับดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ DJSI ต่อเนื่องปีที่ 4 BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือ BTS Group ได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์หรือ DJSI ปี 2564 ในกลุ่มตลาดเกิดใหม่เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน นับเป็นบริษัทด้านคมนาคมขนส่งทางรางแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์และจากผลการประเมินคะแนนในปีนี้ BTS Group ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกในหมวดอุตสาหกรรมคมนาคม และโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม 2 ปีซ้อนอีกด้วย ความสำเร็จดังกล่าวนำมาซึ่งความภาคภูมิใจขององค์กรและประเทศ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นต่อการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ นอกจากนี้ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อหุ้นยั่งยืนหรือ THSI ประจำปี 2564 โดย BTS Group ได้ติดรายชื่อหุ้นยั่งยืนติดต่อกันมาเป็นปีที่ 3 ในกลุ่มการบริการ สะท้อนถึงการดำเนินธุรกิจในฐานะบริษัทจดทะเบียน ที่มุ่งเน้นพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน จนเป็นที่ยอมรับทั้งด้านผลประกอบการ ตลอดจนมีจริยธรรม รับผิดชอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ควบคู่กับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือ ESG นายคีรี กาญจนพาสประธานกรรมการกลุ่มบริษัท BTS และคณะกรรมการความยั่งยืนกล่าวว่า นี่เป็นความสำเร็จที่โดดเด่นของบริษัทและประเทศ ที่ได้รับการยอมรับสำหรับผลงาน ESG ที่ยอดเยี่ยมขององค์กร และแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของประเทศไทยในการพัฒนาที่ยั่งยืน